บาลภายใน 1-2 วัน จึงขอให้ผู้ชุมนุมเตรียมตัวให้พร้อม โดยระบุเนี่ยนะครับว่าไม่มีการเจรจาไม่มีการต่อรอง ไม่มีการพูดคุย คุณสุเทพบอกนะครับว่าเมื่อรัฐบาลไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญ เมื่อคนส่วนใหญ่ไม่เอารัฐบาลนี้แล้วโดยลุกฮือขึ้นที่ศาลากลางต่างๆและสถานที่ต่างๆ ประชาชนต้องทวงคืนอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 โดยขึ้นป้าย 3 ป้ายพร้อมกัน
ป้ายแรกเขียนว่าเราคือปวงชน ป้ายที่2เราคือประชาชน และป้ายที่3อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยค่ะ
โดยที่คุณสุเทพระบุนะครับว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีขอให้ยุติการชุมนุมเพื่อการเจรจาขอบอกว่าจะไม่หยุดชุมนุมไม่มีการเจรจาไม่มีการต่อรองทั้งสิ้น แต่จะยกระดับให้แรงขึ้นแรงขึ้น มีอย่างเดียวคือระบอบทักษิณต้องหมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับหลวงปู่พุทธอิสระก็จะร่วมในการนำประชาชนหลังจากคืนวันนี้ฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
จับกุม หรือทำให้ตาย คือนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนแรกและแกนนำคนอื่นๆเป็นลำดับต่อไป รัฐบาล ยังไม่ใช่รัฐบาลที่ล้มเหลว ยังบริหารราชการแผ่นดินได้อยู่ เพราะ ข่าวที่ พวกเราไปยึดกระทรวงต่างๆ ข่าวที่ประชาชนลุกฮือกันทั้งประเทศ ยึดศาลากลางจังหวัดไปแล้วครึ่งประเทศ นายกยิ่งลักษณ์วันนี้บ่าย 2:30 ถึงออกมาบอกว่ารัฐบาลยังทำงานได้อยู่ ผมก็จะบอกนายกยิ่งลักษณ์เหมือนกัน ทำได้อีกไม่กี่วันเท่านั้น และจะไม่ได้ทำอีกต่อไปแล้ว นายกยิ่งลักษณ์ออกมาพูดว่า ข้าราชการนั้น ต้องมีสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่จะต้องปฏิบัติราชการ ผมก็จะต้องตอบนายกยิ่งลักษณ์ว่า ข้าราชการที่นี้ จะต้องมีสำนึก ว่าเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นข้าราชการของประชาชนไม่ใช่ขี้ข้าของนักการเมืองขี้โกงกินเมือง บอกว่า รัฐบาลนี้ จะไม่เล่นเกมการเมืองกับผู้ชุมนุม ผมก็ขอตอบแทนผู้ชุมนุมว่า พวกกูก็ไม่ได้คิดเล่นการเกมการเมืองกับมึงเพราะคราวนี้กูเอาจริง รัฐบาล พร้อมจะรับฟังข้อเรียกร้องข้อต่อรองของผู้ชุมนุมทั้งหลาย ก็ขอส่งเสียงตอบไปเลย ให้ชัดเจนว่า ผู้ชุมนุมที่เป็นมวลมหาประชาชนทั้งประเทศในขณะนี้ ไม่มีข้อต่อรองและไม่ต้องการต่อรองกับคุณ ไม่ต้องส่งใครมาเจรจาอีกไม่คุยด้วยไม่ต่อรองด้วย มวลมหาประชาชนตั้งเป้าหมายอย่างเดียวว่าต้องไม่มีระบอบทักษิณในประเทศไทยอีกต่อไป นายกยิ่งลักษณ์ ได้บอกว่า สภาประชาชนที่พวกเรากำลังพูดถึงนั้น ไม่มี ตามรัฐธรรมนูญ ผมก็ต้องตอบว่า ใช่ ยังไม่มี แต่จะมีเร็วๆนี้ วันนี้ รัฐบาลนี้ ต้องพ้นไปจากการใช้อำนาจ เพราะแม้ว่าจะแอบอ้างว่ามีอำนาจตามกฎหมาย แต่ในความเป็นจริง อำนาจตามความเป็นจริงคุณไม่มีอีกแล้วเพราะสั่งใครไม่ได้แล้วเขาไม่ฟังคำสั่งคุณ ไม่หยุดโวยแล้วจะเดินหน้าต่อไปแรงขึ้นยกระดับขึ้น
นี่คือเวทีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับขณะเดียวกันในเวลาใกล้เคียงกันที่เวทีของคนเสื้อแดงราชมังคลานปชนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้น คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำ แถลงถึงจุดยืนโดยระบุว่าผู้ชุมนุมกลุ่มโค่นระบอบทักษิณตัดน้ำตัดไฟสถานที่ราชการเป็นความร่วมมือของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นการเตรียมการมา
ตั้งแต่สมัยที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสมัยนู้นแล้วนะคะเป็นการทำร้ายประเทศแล้วก็ประชาชนคนไทยคุณธิดาบอกด้วยว่าการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงยังเป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนเหมือนเดิมก็คือวันพรุ่งนี้อย่าไปเชื่อว่าข่าวปล่อยว่ามีการยกเลิกเรายังคงมีการชุมนุมแสดงพลังของฝ่ายประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านอำนาจนอกระบบที่พยายามโค่นล้มระบอบทักษิณ
โดยที่ในเวลาต่อมานะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ขึ้นปราศัยว่า สภาประชาชนนั้นทำไม่ได้ ขณะที่คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำอีกคนหนึ่งก็ยืนยันว่าจะต้องพารัฐบาลให้รอดไปถึง 12 ธันวาคม ไปฟังบางช่วงบางตอนดูทางฝั่งนี้บ้างนะฮะ
ไม่จัดการสุเทพเทือกสุบรรณ ให้พี่น้องคนไทยได้มีความเข้าใจว่า ที่พยายามสร้างกระแสสภาประชาชนนะ ประเทศไทยเนี่ยทำไม่ได้ ไม่มีกฎหมายรองรับมันบอกว่าอีกไม่กี่วันก็มี รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยื่นมือไปจับ มันก็สะบัดมือใส่ ทั้งที่เราเองก็เห็นว่า สิ่งที่สุเทพเทือกสุบรรณนั้น มันทำเกินความพอดีไปแล้ว เราต้องพารัฐบาล ให้รอดพ้น ไปถึงวันที่ 12 ธันวาคม เพราะพวกนี้มีภารกิจต้องการปิดฉาก และแน่นอนที่สุดพี่น้องที่เราทั้งหลาย ถ้าพวกนี้กระทำการสำเร็จ โค่นล้มรัฐบาล เป็นผลสำเร็จมีอำนาจรัฐขึ้นมา คนที่ต้องตายเป็นเบื่ออีกก็คือพี่น้องคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้นเราสู้กันก่อนสู้ก่อนชนะก่อนแล้วไม่มีการตายครับพี่น้องหลาย
นายสุเทพเทือกสุบรรณ หลังจากประสบความสำเร็จในการยึดกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ เลยเถิด ไปยึดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แล้วก็สั่งการให้บรรดาลูกน้องหางเครื่องทั้งหลายนำพาประชาชนเดินสายครับ วันนี้ไปกระทรวงกลาโหมกับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ไปทำอะไรแล้วครับไปยืนปราศัยแล้วก็เป่านกหวีด แล้วก็ไปบังคับให้ตำรวจให้ทหารรับนกหวีดไปเป่า ในว่าถ้าเขาเป่าก็ถือว่าประสบชัยชนะ สามารถจะส่งนกหวีดให้เขาเป่าได้
นี่ครับ นี่คือจากสองเวทีนะครับเวทีคุณสุเทพแล้วก็เวทีคนเสื้อแดงนะครับ ขณะที่ในส่วนของความเคลื่อนไหวมีอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงหนึ่งของคุณสุเทพย้อนกลับมาที่ศูนย์ราชการนะครับพูดถึงกรณีคุณกรณ์จาติกวณิช ซึ่งโพสต์ข้อความแสดงความไม่สบายใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ผู้ชุมนุมบุกเข้าไปยึดกระทรวงการคลัง คุณสุเทพก็ระบุว่าคุณกรณ์มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยแต่แกนนำทุกคนไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใดๆและไม่ได้รับการสนับสนุนจากนายกรณ์ในการชุมนุม นายกรณ์แสดงความไม่สบายใจประชาชนก็ไม่สบายใจกับท่าทีนายกรณ์เช่นเดียวกัน โชคดีที่ไม่ได้ชักชวนมาเป็นแกนนำด้วย แล้วก็ยืนยันเนี่ยนะครับว่าขอเตือนว่าอย่าออกมาพูดอะไรอีกไม่เช่นนั้นจะลำบากมากในชีวิต ขณะที่เมื่อเช้านี้นะครับคุณกรณ์จาติกวณิชโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ ไม่ได้มีการพูดอะไรถึงเรื่องที่คุณสุเทพพาดพิงถึงเมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่คุณกรณ์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อเกือบ 7 โมงเช้าที่ผ่านมาว่า
เขียนว่าเที่ยงวันนี้ผมจะไปร่วมเดินขบวนกับประชาชนเพื่อนำหนังสือไปมอบให้สถานทูตอเมริกาเป็นการยืนยันความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นัดรวมตัวกันที่ BTS อโศก 11:30 นครับจะมีอีกขบวนเริ่มที่ตึกชาญอิสระถนนเพชรบุรีไปสมทบกับเราออกมาเดินร่วมกันเพื่อประกาศให้ชาวโลกเข้าใจครับว่ารัฐบาลที่ไม่เคารพกฎหมายคือรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรม
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับตัดกลับมาที่เวทีราชมังคลาคุณจตุพรอ้างอิงถึงมีการมีชุดปฏิบัติการมาทำร้ายร่างกายคนเสื้อแดงบังคับให้ถอดเสื้อและรุมทำร้าย รวมถึงมีอีกหนึ่งเหตุการณ์คือใช้มีดแทงคนเสื้อแดง คุณจตุพรปราศัยว่าตำรวจรวบรวมหลักฐานและขอหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เรียกร้องให้คนเสื้อแดงนั้นอดทนอดกลั้นให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย เช่นเดียวกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อซึ่งระบุว่าการที่มีกลุ่มบุคคลดักทำร้าย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนเสื้อแดง มีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความแสดงความภูมิใจที่ได้ข่มขู่พี่น้องคนเสื้อแดงนั้น คุณณัฐวุฒิบอกว่าเป็นสิ่งที่แกนนำไม่อาจยอมให้เกิดขึ้นได้ ก็เลยประสานงานกับตำรวจนะคะ ประสานกับทางผบชน.ด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
นี่เป็นคลิปภาพที่มีการอ้างอิงกันในโลกโซเชียลนะครับว่ามีคนเสื้อแดงถูกบังคับให้ถอดเสื้อแล้วก็ทำร้าย บริเวณในซอยมหาดไทย122 ลาดพร้าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ที่สน.ลาดพร้าว
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยมีการแชร์ภาพคนเสื้อแดงถูกแทงด้วยอาวุธมีดบริเวณแยกลำสาลี ซึ่งก็มีการตรวจสอบไปที่โรงพักลาดพร้าว ทางพนักงานสอบสวนโรงพักลาดพร้าวร้อยตำรวจโทธีรนัยโครงพิมายก็ระบุว่าเกิดเหตุการณ์ตอนตี 5ของ 28 พฤศจิกายนนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ชายถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลนพรัตน์เบื้องต้นคนเจ็บอาการปลอดภัยทราบชื่อภายหลัง เป็นผู้ชายอายุ 43 ปี เป็นชาวจังหวัดลำปางนะคะ สอบปากคำเบื้องต้น ผู้ชายที่ถูกแทงท่านนี้บอกว่าเดินทางมากรุงเทพมาร่วมชุมนุมกับนปช.ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ตอน 5 ทุ่มของวันที่ 27 กำลังจะเดินออกจากที่ชุมนุมเพื่อกลับบ้านจู่ๆมีกลุ่มชายชุดดำ2คนหรือมากกว่านั้นก็จำไม่ได้มารุมทำร้ายพร้อมใช้อาวุธมีดแทงเข้ามาที่ท้องแล้วก็หลบหนีไป เจ้าตัวยืนยันไม่เคยมีศัตรูที่ไหนมาก่อนแล้วก็เพิ่งจะเดินทางมากรุงเทพเป็นครั้งแรกค่ะ
อันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้แถวลำสาลี
ค่ะ
อ้างว่าออกมาจากที่ชุมนุมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะครับก็ให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการ ตัดกลับไปที่ปทุมธานีครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับเหตุการณ์ซึ่งตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ย ตำรวจก็เตรียมพร้อมรักษาสถานการณ์ปทุมธานีมีอส.เฝ้าระวังพื้นที่ ช่วงเช้าก็มีคนเสื้อแดงเข้ามามอบดอกไม้ให้กำลังใจผู้ว่ากับผู้บังคับการตำรวจจังหวัด ช่วงบ่ายก็มีกลุ่มของคนเสื้อแดงนำโดยแกนนำกลุ่มสถานีวิทยุชุมชนคนเสื้อแดงนำมวลชนมาสับเปลี่ยนแล้วก็รถไฮปาร์คอยู่ที่หน้าห้างโลตัสตรงข้ามศาลากลาง บ่าย 3 โมงนะครับมีมวลชนนำโดยคุณอรรถพลชิโนรสกับคุณประกรณ์พัฒน์เทพเอื้อตระกูลภาคีเครือข่ายประชาชนปทุมธานี นำมวลชนฝั่งต่อต้านรัฐบาลมาถึงศาลากลาง ปรากฏว่าเกิดเหตุเพราะว่ามีนักเรียนอาชีวะคนหนึ่งเดินข้ามถนนจากฝั่งห้างโลตัสมาฝั่งศาลากลาง ถูกเขวี้ยงด้วยขวดน้ำก็เลยเกิดการลุกฮือขึ้นทั้งสองฝ่าย ตำรวจต้องเข้าควบคุมสถานการณ์จนสงบนะครับ ร้านค้าอาคารพาณิชย์ปิดร้านตรงสองฝั่งนั้น จนทางผู้ว่ากับคณะต้องออกมาพบกับมวลชนของฝั่งต่อต้านรัฐบาล ซึ่งเชิญชวนให้ราชการร่วมหยุดงาน ตำรวจก็ผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันกลับ 4 โมงเย็นไปเกิดวิวาทอีกหน้าปั๊มน้ำมันปตท. แถวก่อนขึ้นสะพานปทุมธานี1ขณะที่คุณวิชาญอุสาอายุ 56 ปีมวลชนนกหวีดขับปิกอัพขนเสบียงเข้ากล่องใช้เส้นทางปทุมธานีรังสิต เดินทางกลับมาถึงบริเวณก่อนขึ้นสะพานปทุม ในรถมีคุณดวงดาราณภาคเวทเจ้าของรถนั่งมาด้วยตอนหน้ากับคุณสุภสวัสดิ์พันโพคาโดยสารที่กระบะหลัง เป็นเส้นทางเดียวกันกับที่คนเสื้อแดงนำโดยโกตี ขับรถตามหลังมาเป็นขบวนและเกิดการทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ประทะกันเนี่ยน้องไบรท์ครับ
คุณดวงดาราไปแจ้งความนะคะแล้วก็ให้การบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เดินทางมากับโกตีเห็นรถของตนที่จอดรออยู่ที่บริเวณริมถนนข้างทางคุณดวงดาราอ้างว่าโกตีจำรถของตนได้ก็เลยใช้เครื่องขยายเสียงประกาศว่าจำได้ว่ารถคันนี้เป็นรถของพวกนกหวีดก็เลยมีการแซงปาดหน้ากันผู้ติดตามซึ่งมีทั้งรถยนต์กับปิกอัพและมอเตอร์ไซค์40 คันมีกลุ่มชายฉกรรจ์เสื้อแดง7 คนลงมาที่ถนนพร้อมกับไม้กระบองแล้วก็เหล็กท่อนมีสปาต้าอิฐตัวหนอนก็มาล้อมแล้วก็ทุบตีจนกระทั่งกระจกของรถเนี่ยแตกแล้วก็รถบุบทั้งคันจากนั้นก็รุมชกเตะต่อยแบบไม่ยั้งตัวคุณดวงดาราบอกว่าตัวเธอได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกหัวคิ้วขวาก็แตกขณะที่คุณวิชาญที่มาด้วยกันก็ถูกอิฐตัวหนอนทุบตีแล้วก็ถูกชกต่อยคุณสุภสวัสดิ์ที่มาด้วยกันอีกคนนึงก็ตะโกนห้ามปรามเข้าช่วยเหลือก็โดนตีด้วยแป๊บน้ำแล้วก็อิฐตัวหนอนศีรษะแตกจนเลือดอาบรถเสียหลักตกร่องคูน้ำไปด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวของคุณสุภสวัสดิ์ด้วยแล้วก็ถูกตามลงไปกระทืบซ้ำก็เลยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อนะครับหลังเคารพธงชาติต่อเนื่องเลยนะฮะ